สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องตอนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็นMi Pad 4ลูกค้าส่งมาเป็นแบตนะคะ นี้เป็นแบตเก่านะคะ
เล่นได้เลยครับไม่เป็นไร
แบตบวมนะคะ อันนี้ฟิล์มกระจกแตกมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ body ตรงปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มลดเสียงมันงอนะคะ ตรงนี้นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ แล้วก็ จอมีจุดสีขาวๆตรงนี้มาอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ
อันนั้นเกมกด เล่นได้นะ
ชาร์จไฟเข้า 1.5 นะคะ นี่นะคะตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Wi-Fi สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น4ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มล็อก อันนี้ปุ่มล็อกจะกดยากหน่อยนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนหน้านะคะ นี่สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้กล้องหลังนะคะ กล้องหลังมัวนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เครื่อง iPhone 7มีรหัสเข้าไหมคะ
ต่อกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหลังมัวนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ